เอสู้แข่งตัวเดียว
ไอ้วุฒเริ่มไหนเนี่ย
เริ่มไหน
ต้องเจอมังกรเล็กอยู่นะ
งั้นก็เริ่ม
ดัมเบิล
ไปช่วยมันเคลียร์
5 นาทีป่าจะไม่แท็กกลางเลยนะแบ่งคนดีๆมารับกลางนะ
เอ้ย จีนายต้องลงล่างนะ
เคลียร์ไม่โดน
ตัวเล็กรอ
ไปแล้ว
ลมมันหายนะ เม็ดเอียงซ้าย
ยามดูเลสด้วยน้อง
จบละ
ดูแถวกลางไว้เลยน้อง พี่จะไม่เทคเลย
ไอเมดไปขวานะพี่
ก็ได้น้องเอา เคลียร์ไปเลย
แรงมังกรไม่ต้องเคลียร์ก่อนตอนนี้
กลางสาม
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ก็
ได้ไปบน
ทำได้
มาคุมมาคุม
เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเอาได้ปะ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 
ตีไปบนแล้ว มีโดด2 วิ
มาคุมมาคุมรอ รอมันโลแล่นปะ
เปิดได้เลย
สกัดไม่ตี
เราคุมก่อนเราคุมก่อน มันมาโฟกัสคนก่อนก็ได้
ขึ้นสกัด เอาคนก่อนเอา skill ใส่คนไปก่อน
เฮียดีใจ
กู
ต่อสกัดแล้ว
เจ็บ
นี่แน่
กูออกได้กูออกได้ไม่เป็นไรกูออกได้
ตายตายไม่ตาย
ได้อันนี้
คนเอาคนเอาคน
เรื่อยๆใครเรื่อยๆใครเรื่อยๆ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เดี๋ยวย่า
ล็อกซี่สี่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 
ให้ ดึงได้ดึงได้
ล็อกซี่สี่ลงมาแล้วนะ
ออกซี่ไม่เป็นไรมาก
จะขึ้นมามังกรปะจะขึ้นมามังกรปะ
ผมวาร์ปนะ
ขึ้น
กูไปโซนกูไปช่วยโซน
เคลียร์เลยบน
เคลียร์แล้วใช่ปะ
เรียบร้อย
พวกมันตีเลยพวกมันตีเลยกูโซนเนี่ย
จะไม่พอนะ
โอ้ยสูงไม่ในนี้เลย
เอ้ยถ้ามันพุ่งเข้ามาเล่นนะ
แล้ว
ถอยนะถอยนะ
กลางสี่
เออเนี่ยถอย
เจ็ด
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
เอลสูมาด้วยนะ
ขอแท็กด้วยนะครับขอแท็กด้วยนะครับ
โดนจับโดนจับ
รอดป่ะน้องรอดใช่ปะ
รอดรอดสบายมาก เคลียร์เลยล่าง มึงกลับก่อน เดี๋ยวเราต้องมาโซนดาร์ก ถ้าดีก็เอาดาร์กได้เลย
น้องอยู่ล่างเลย
เอลสูอยู่ล่าง
รีบเคลียร์มา
ระยะขีดทาร่าแล้ว ดักนี้ดักนี้ ต่อ ระยะติ ทาร่าติ
เดี๋ยว ล่างสี่ล่างสี่
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ล่างสี่ ค่อยๆ
เฮ้ยกูตายป่ะวะเชี่ยตายเลยเหรอ
อากาศแรงนะค่อยๆนะเว้ยมึงเล่นเรื่อยๆอ่ะ
โซนนี้
กูรับเองกลางกูรับเองกลาง เล่นล่างต่อได้
เคลียร์เว็บแล้วไปเลยถอยไป ไม่อยากให้ยูทูบต่อที
เอลสูเจ็บอยู่
บอลถอยได้ใช่ปะ
ถ้าได้เลยต่อได้นะ
เอ๊ะทาร่าตาย
เออสวย
เอ้ยอันนี้ไม่มีพาสซีฟ
มันปิดป้อมละ ใช่ไม่มีเอาเลยตีเลย
สวย ลองสกัดดู
ซี่หายล็อกซี่หายล็อกซี่หายล็อกซี่หาย
เฮ้ย
กูโดนจับ
โดนสกัด
ต้องมีตัดเลือดนะน้องชิ้นแรก
ไม่ได้ออกกูไม่ได้ออกตัด
ตายไป
บีนะ
เลือดนะกูไม่ได้ออกตัดเลือดก่อนเอาตัวนี้ก่อน
ไม่ปาปาไป
กันบน กันล่างก็ได้ เสียมังกรเล็กไม่เป็นไร
โอ้ยแดงมันขึ้นแป๊บนึง
ผมลงล่างนะ
มาดิมาดิแรงปะมาแดงปะ เราเล่นได้นะเว้ยวุฒมันไม่มีเราตัวเราหยุดหยุดเลยหยุดกูเลย
ผมไปเล่นเด้อชัวร์
มาดิมาดิ
หายหมดนะไม่เห็นเลย
เล่นกันได้แล้วไปดูออฟเดี๋ยวดูดาว
เล่นต่อได้
เอาย่าไป
บนสาม ผมเคลียร์กลางนะ
ปามโดนปามถอยปามไปไม่ไหว
จับกูมันจับกู
ลึกไป
ช่วยกูหน่อยดิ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 
ออกได้ปะ
มาหมดอะ
ปาม
มันนันติดไปแล้วอ่ะ
สกัด
เราสกัดเราสกัด
สกัดเลือดโรยนะ
รอดรอดรอด รับเทพ
เอ้ยเอลสูหายแล้วเว้ย
บูมีเออสู้ไปไปกลาง
เอลสูไม่ได้เคลียร์เลนนะ
กูตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เสียงเทีย
เราเปิดดาร์กได้ถ้าทำเว็บดี
เออสู้มาละ
เอา object ให้ไวๆนะเว้ย
สกัดตีบูอยู่
มีรับกลางได้ปะ
เราคุม object ได้เยอะกว่า
ล่าง
รับกลางไปคนหนึ่งนะ
รวยอ่ะดีนายก็รวยพอตัว
หืม รวยพอตัว what the fuck
2,000ใน2,100ก็พอๆกับโลอะ
น้องต้องพุ่มลึกกว่านี้นะ
ไม่เอาไม่เอา
มีแถบไปดิพี่ตอนนั้น
แล้วก็แก้
ซี่หายล็อกซี่หาย ล็อกซี่หาย
เฮ้ย
ล็อกซี่อยู่นี่
เออสู้อันตีนะ
เอาล่างล่าง
กูรับ
ทาร่าตีละ
ล่างระวังบนระวัง
โอ้ยเหี้ยแรงจัดเลยเห็นป่ะมันโดนจับแล้วมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
เจ็บอ่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องคอแล้วว่ามันอยู่สองผมไม่รู้
โดน
ล็อกซี่จับไปแล้วอะ
ไม่เป็น
แอบตีป้อมน้อยๆด้วย
ผมรับกลางนะ
ระวังโดน ไป
แค่นี้พอ
ล่างสาม
ขืน
โอ้โหมันติไม่ทัน
รับได้ปะล่างอะ
น่าจะเวฟนี้น่าจะแตก
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ลงเลยลงเลยบอล
เวฟนี้น่าจะแตก
ผมลองเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลอง
ลงเลยบอล
เดี๋ยวกูรับโบนะ
เฮ้ยไม่รักมา
มันไม่เอามันไม่เอา
ไม่ใช่มันรู้ได้ยังไงวะ
ทาร่าลงล่างนะ กูรับกลางกูไหลขึ้นบนนะ
ล่างสามนะตอนเนี้ย
ไอปอนมีแต่เลือดดังเนาะ
เฮ้ย
จังหวะเราลองเล่นกลางได้เลย
ทาร่าปิดป้อมแล้วทาร่าปิดป้อมแล้ว
วุฒกลาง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 
ปาล์มลงไปเล่นได้ปะปาล์มเล่นได้ปะ จะเล่น
ยกให้สู้
ต่อต่อต่อ
ปาล์มเล่นในตัวนี้ได้ปะ
กลับไปเลยกลับไปเลย
สุดท้าย
เหี้ย
กูรีนะ
เออได้อยู่ได้อยู่ปาล์ม
รีเลยรีไปเลย มังกรเล็กได้นะ
ไม่ได้วะ
เดี๋ยวพี่รับกลางฮะ
เรื่อยๆ
ได้เปล่านะ
ตัวน้องได้เปรียบ
ได้ปะ
มันขึ้นมาบอกกูด้วยนะวุฒตัวอะไรขึ้นมา
ไม่ขึ้นมีแค่ล็อกซี่
เรื่อยๆน้องพี่บอกแล้ว
ล่างเยอะล่างลงสกัดลง
เอ้าไอ้เหี้ยกูฟิกเกอร์ทำไมเนี่ย
หมดแล้วนะ
สกัดลง
ต่อต่อต่อ
ระวังทาร่าเมียนติ
เอสูมา ผมรับกลางแล้วดีนะ
เฮ้ยเว็บมันเดียว
ล่างสาม
สไปนะ
ไอ้ยาอยู่กลาง ผมดีนะ
กูยังไม่มีตัดเลือดอ่ะบุตร
เจ็บมันเจ็บมาก เฮ้ยเกือบโดน
กลางมีใครรับเปล่า
บม
ไม่มี
มันบอลไอปอนไป
ล็อกซี่มันเจ็บมันรีอ่ะ ไอ้วุ้นมึงขึ้นมาทำกูเลนกูได้นะเว้ย
เดี๋ยวขึ้นมาละ
กัดอยู่บนอ่ะยาอยู่กลางด้วย
กูต้องออกทอยจะได้ตัดเรือเรากูขึ้นทอยเลย
ไม่มีหวานนะเอาขวา
ล่างสาม
อย่ายืนซ้อนกัน
ไม่จะแตกกู
แล้วจับกูแล้ว
ปาล์มไม่รอดรอดเปล่าวะ
มึงจะตายหมดแล้ว ถ้ากูได้ม้วนอีกสักรอบนะกูว่ากูไม่น่า
เฮียกูแตก
ไม่ตายไม่ตายมันจับแล้ว
เจ้าผม
เจ็บสองเจ็บสองเจ็บสอง
ล่าปิดเข้ามานะ
ล่างได้นะเว้ย
ไม่ทันไม่ทัน
เป็นสู่ลงแล้ว
ตีป้อมสักนิดหนึ่งก็ได้นะว่า เฮ้ยตีเลยตีเลยตีเลย
มาได้ละมันดาวกลาง
คลิปหมดแล้วกลาง
ไปทันพี่ไปทันมีไปทัน
เก็บหน้า
ได้ล่าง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 
ปาล์มขึ้นบนทันปะ
ได้ได้ได้เลย
ถมได้
ลงเท้ากันซีซีกับเวฟนะ
ไป
สกัดต้องมา
เล่นบนเนี่ย สกัดอยู่นี่
ล่างสองอยู่ล่างสอง บนตัวเดียว
ขึ้นมาปิดเลยวะขึ้นมาปิดเลยวะ
บนตัวเดียวบนตัวเดียว ยืนนะพี่
ปิดป้อมได้ ดึงได้
แค่ล่างแตกว่ะขอโทษเลย
ไม่ได้อะ
ตายตาย
ไม่ไหว
ผมรับกลาง
เออ
มังกรก่อนค่อยค่อยป้อม
รับกลางคนหนึ่งรับกลางคนหนึ่ง
รับเอง
ไอเอลส่วนตีแล้วนะ
แตกว่ะพี่ ปิดป้อมมานะ
ปาล์มได้ป้อมวะได้
ทาร่าขึ้นไปทาร่าข ขึ้นไป
ลองเล่นบ้าลองเล่นบ้าลองเล่นบ้ามาดิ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 
มาอยู่มาอยู่กูมาปิดอยู่
ได้ได้ได้
อายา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 ได้อายาได้
อีกทีหนึ่ง
สกัดได้แถวนี้เรา
ไอ้ถมกลางดิ
เดี๋ยวไปทำเออ
บนกลาง
กูไปรับร่างก่อน
เดี๋ยวผมรีเอ้ยเดี๋ยวผมทำเองพี่เล่นเลย
โอเคโอเคโอเค
ผมจะรีนะ
บังกันตัวบางที
เล่นดิเล่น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 
กูไล่เปล่า
ตีป้อมก่อนโฟกัสป้อมก่อน
กัดอยู่บนนะ
ได้เนี่ย
ตีป้อมนะ
มันจับกูแล้ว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 
แตกนะ
เอาล็อกซี่เอาล็อกซี่เอาล็อกซี่
ได้ต่อได้ต่อ
เอาเอายาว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 เลยยาวเลยยาวได้ยาวได้
เดียวตัวเดียวตัวเดียว
กูกลับเอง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 
ดึงได้ดึงได้
กูบังยิ้มเลยบังยิ้มเลยสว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 ย
ได้ป้อมได้ป้อม
ได้เนี่ยได้อยู่อย่างเงี้ย
ทาร่าทาร่าทาร่าปิดป้อมได้
จบเลยจบเลย
ด้านล่าง
ไม่ออกเลยออกเลยออกเลยออกมา
ถอยถอยได้แค่นี้
เฮ้ยลองเล่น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 กูฟรีกูฟรีกูฟรี
เราเนี้ย
ให้พี่วุฒิฟรี พี่วุฒิดูหลังนะ
แตกแล้ว
มีล่างนะ
มันล่างเข้ามาเล่นล่างปล่อยมัน
ผมสโลว์มันได้ สปีด
ไล่น่ะกูไล่เองกูไล่เอง
ดูคลิปหน่อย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 ดูคลิปก่อนดูคลิปก่อน
ได้เนี่ยเอาได้นะ มันปิดป้อมยังอ่ะ
แล้วเอ้ยยัง
เดี๋ยว
ดึงออกมานะดึงออกมาดึงออกมาเล่นข้างนอก
ออกเลยออกเลยออกเลยดังได้ถอยมาดังได้เว้ย
เออออกมาดักแล้วกูกลัวขอบุญหน่อยช่วยกูตีบุญหน่อย
กูทำเว็บให้กูทำเว็บบนให้พวกมึงไอ้นี่เลย
เอ๊ะ อะไรนะอะไร
รีบรีบเอารีบออกนะเว้ย
บูที่บ้าน
รีบเอารีบรีรีบรีอ่ะ
โอ้กูอีก
น้องกู วันเที่ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำเว็บบนสูงนะเห็นปะ
โอเค
ทำเลยบ้ากลางอะ
เล่นเล่นพยายามหาเล่นเล่นห้าได้ป่ะตอนนี้ของกูพร้อมแล้วอะ
หรือลอง
เดี๋ยวกูทำเว็บก่อน
รอกูได้ทอยอะ รอกูได้ทอยแล้วกูเล่นเล่นได้เลยกูเล่นยาวเลย
เดี๋ยวกูบนไปเดี๋ยวกูบนไป
โอเคแล้วน้อง
เอ้ยมาเอาโบมาเอาโบ ตัวไหนใช้
กลางเข้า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 
ทาร่าไปทำล่าง
ตาม
กูต้องวนไปทำล่างวะ
กูจะไปแดงเอ้ยชีนาไปเดี๋ยว ชีนาเดี๋ยวกูก็แล้วกัน
ยีเบอร์ไอ้นั่น
ออเดอร์อ๋อมันเช็คเฉยๆนี่หว่าเฟซเช็คเลยสัตว์
ถ้าเราได้ทอยแล้วนะ
มันตีเหรอ
ล่อมาทางนี้ พยายามล่อมา
สกัดปะเห็นสกัดปะเห็นสกัดปะ
เอาอะไรวะไกเอ้ยไม่
ไหวไหวดิ
ตามไหว
กลางกลางสี่กลางสี่กลางสี่บนตัวเดียว
เอา กูขึ้นกูขึ้นกูขึ้น
เฮ้ยพี่ผมจะหมดแล้วว่ามังกร
ปล่อยเลยตรงนั้นนะ
ไม่ได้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 ไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกพอแล้ว
ทำเว็บเลย ยังไม่ต้องทำกลางนะ
ล่างสามล่างสาม
ทำกลางเลยทำกลางเลย แล้วขึ้นไปเล่นบน
กลางคนเดียวพอแล้ว ระวังตายนะ
กลางสี่
ไอ้วุฒมาดิเอ้ย
เล่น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 เนาะเล่นเลย
เล่นเลย
ตัวนี้สอง
แล้ว
เล่นเลยตรงนั้นตรงนั้นเล่นเลย
เล่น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 
สวยสวยปั๊มเอาอายาอายาอายาตายอายาตาย
เอา
เล่น
บน
ไปเล่นบน
บนเล่นบนเล่น
บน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 
มา
บนเล่น
กลางเดี๋ยวผมทำกลางไป
ทำกลางคนหนึ่งทำกลางคนหนึ่ง
เดี๋ยวผมทำกลางไป
เดี๋ยวกูบังคลิปให้กูมีกูไหว
กูมีอันตินะไว้เล่น
เอาไอ้เหี้ยกูบอกจะบัง
มามีปิดมาเล่นดิเล่นดิ
มี
มันจับไปแล้ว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 
ป้อมก่อนก็ได้ตีป้อม
ไว้ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลย
ตรงกลาง
เฮ้ยจบได้จบเลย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 ไม่ต้องยืนหรอกไอ้เหี้ยกูอยากไปไวๆไอ้สัตว์
เอลซูจะตายแล้ว